ปิ่นน้องที่แล้วเดี๋ยวมื่อนี้น้องปิ่นสีมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นสีมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำยาป่าอันนี้ตำไว้แล้วจะเป็นมะเข็ดและะ้วก็มีมก,ะมะกะระชายหอมแดงกระเทียมแล้วก็ปลาทูน่ะแต่น้องปิ่นสีมาเฮ็ดน้ำยาป่าบรรยากาศฝนตกพี่นอ้องก็เลยคืดอยากกิน ขาวุ่นอะไเฮ็ดน้ำกินบรรยากาศฝนตกอยากมาเบิ่งน้องอ้นจะเฮ็ดยที่ยังขลอกกระเลกเยอะเสียงดังเบิกแยกบ่อเนาะเบิกแยกเฮ็ดบ่นี่กินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินข้าวถ้วยเล็ก มือมือเอาเอาครับไปได้ได้ไดวุย้ยบึกเขียวอ่อ,อนอ่อนอ่อนได้กินอย่างนี้ อพเพื่อให้เล่นพี่น้องอยู่ป่องแป้งป่องแป้งเยอ่เมื่อนี้ก็ฝนตกอีกแล้วตกตกเกือบทุกมือเลยเมื่อคืนนี่ก็ตกเดี่นี่บรรยากาศดีเนอะบรรยากาศฝนตก เล็บยาก,กินน้ำยาข้าวปุ้นเล็ดน้ำยาข้าวปุ้นกินน้ำยาป่าเนาะอันนี้เล็ดอันนี้เป็นปลาเป็นปลาทูที่น้องปิ้นตำไว้แล้วก็นมะเขดและกัะระกระชายคันยุลาวคันยุลาวนี่นะในบ้านน้องปิ้นเขาบอลใส่ได้กระชาย เส้นลายาเจอเบอร์ไซดน้ำยาป้ากินมนือนี่ใส่น้ำปลาแดกน้ำปลาแดกนี้ได้มาจากไอาอาจารย์ภูศรีไลเพื่อนออกมาฝาก นั่นปลาแดกมันแซบพี่น้องที่เคยไปกินตำย่นนนาคาเฟ่คือซีหูจักเยู่พี่น้องคือซีหูแลมันแซบอมอปลาแดกมันโตมาเองเดี๋ยวเอาท่า หมอ้อฟดักหน้อยสบายดีสบายดีพี่น้องอีกเทื่อนหนึ่งนะเดี๋ยวเอากระทาหม้อฟดลวก็เสีเอาค่ะหอมนุงใส่บอด้เฮดให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนเดี๋ยวมูนีเ้เฮดเฝ้าเฝ้า <c oughs> <c oughs> บรรยากาศมันได้ <c oughs> เดี๋ยวให้เบิ่งนังเอกหน่อยบม่มีหม้อทีนี้ หอบไม่หมายอยู่บ้างด้วย่น้องคุ่นย่านหมาหนาวเอาผ้าหุบไม่มันที่เอหน้อยไปแล้วเข้าไปหาพ่ออยู่ในห้องแล้วมคนว่ามีหมู่มันยากาศฝนตกเดี๋ยวมาบ้าง น้ำข้าวปุ้นเฮาฟดแล้วเดน๋ยวเสี่ยงพาหอมลงเนาะนี่ฟดบิ่มๆมบิ่มๆแล้วสิซอยต้นหอมลงไปน้ำยาปลาใส่เครื่องหลายๆล,ลยมลย บรรยากาศมันให้มือนี้ฝนดตกที่นอ้องนี่ด้แล้วนี่ม,มันหยาปลาประมาณนี้ใส่ใบมะกรูดพร้อม แซ่บพี่น้องอีกับ,บรรยากาศสุดยอดเลยเดี๋ยวเขาขึ้นไปนั่งกินยี้เถียงนาหน่อยเดี๋ยวน้องกินซีซีมกันแซ่บด้วยใส่เครื่องหลายๆเลยปลาทูสองเส้ง มือนี้มาแบบหน้าสดๆเลยพี่น้องสดก็น้ำขบุนอีกยงอะไรเห็นอย่างยงกับหน้าอยู่เดี๋ยวน้องพีนสี่ไปเตรียมผักแล้วก็เตรียมมักบีมะซอยไว้กินกับขปุนเนาะแล้วก็มีกะลำไปเดี๋ยวน้องพีนสี่ไปเตรียมเครื่องก่อนเดี๋ยวเขามากินขบุ้นนํากันมือน,นี้แซ่บเลยนี่ตอนนี้น้องพีนก็เตรียมผักเรียบร้อยแล้วกะซิมีผักกระลำ มักทั่วมักเพชรอันนี้ทั่วที่หั่นแล้วอันนี้และจิ้มจิ้มกับกะปิแล้วก็มีทั่วงอกมีมักปีอันนี้ข้าวปุ้นทางนี้จะเป็นน้ำข้าวปุ้นเดี๋ยวน้องปิ้นโคนใ้เบิ่งน้องปิ้นบาได้ยันซื้อติ่มเกล่มาใส่แ,แล้วก็กับเลือดบาได้ซื้อมาใส่ พอดีฟุตโตกะอะไรบ่ได์ออกไปนี่บ่ได์ออกไปซื้อมาำมานี้มากินข้าวปุ้นนำกันสวัสดีค่ะอีกทีนึงด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก็าเป็นยังละก็กินนี่ได้ว่าอเนไปในหอตักกินเลยลุยนี่หน้าตาข้าวปุ้นเนามาลุยไปกินดูอือหือ เห็นหน้าได้แล้วแอบแอบโอเคเดี๋ยวแม่นั่งกินน้ำเด้ที่มาพี่น้องวันนี้มากินข้าวปุ้นขับแ,แม่ปิ่นน้องที่แอวนี่เนาะข้าวปุ้นมืน้อนี้เฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดน้ำยาป่าน้องที่แอลอยากกินน้ำยาอย่างก็โอ,โอ้น้ำยากอธิเอาไว้รอบใหม่เนาะ ไหลอดไม่แม่เห็ดน้ำกะทิให้กินเนาะใช่เห็ดปลากระพุ้งในบึงพร้อโอเคเป็นทั้งลูกเป็นทั้งมู้พี่น้องอยู่กับพี่แอวเ,เป็นทั้งลูกทั้งมู้บ่มีน้องปิ้นกลับมาอยู่พี่กะบ,บ่มีมู้เลยบ่มีมู้กันอยู่นี่แหละกะเบ้าเอ๋เบ้านิพนธ์น้องเที่เอน้องเที่เอคือมู้ เป็นทั้งลูกทั้งมู่เล่น,น,นเล่นกันน้ากับลุงมากินน้ำก,กับลุงมากินน้ำตัางเลยจ้าขอบคุณนน้ำยาป้าจ้าอพอดีเบ้าเอกกับเบ้านิพลพักผ่อนเอาอล้ว บรรยากาศดีพากันพักผ่อนสะได้กันอ้อมมานั่งเห็นงานฝ <c oughs> นพุ่งตกปากกระดูกฝ <c oughs> <c oughs> นฮักกระยุก <c oughs> นุ่มกระยุกทน <c oughs> แมนโตบนิดนึ่งปะแปะนิดนึงนะ่ะแม่วงจัดขี้ตุ้มดีจ้ะก <c oughs> ินแฉะมากที่สวนห่างวันโตกออกไปใส่บ่ได้ก็เลยพากันยุ่สวนกินกะทิลำยายุ่สวนบรรยากาศดีก็เลยเฮ็ดนะน้ำยาป้ากินน้ำยาปลา,า,าบอเมนกะทิรอบนั้นเขาไปเจละข้าม าเมื่อบออกไปชอบไหมชอบชอบอยู่มาลูกชอบเอามาเพ็ดเอามาเพ็ดอันเหี่ยวทิ้มใส่พร้อมบอกกล้ากินได้ป่ะนี่ ยังแสบทองถ้าอยู่เล่านี้เจ้าสิบอไซอน์เนกระไซได้พี่เนาะอยู่พี่เจ้าเห็นหนามขาปุ้นเจ้าสใส่กระไซตะกี้น้องพิ่เห็ดกินน้องพิก่ก็มาขไส่ด้วยกันอืม ไผทิพนี่เป็นอหรทิพย์น้เนม่อไไผทิพสมุนไพรไผทิพย์อ,อาบอกป้ากับลุงดูแก่ยงังปวดแหงปวดขาเจ็บเข้าอะไรแก จะเป็น,ล,น,นลูกเต้าหวานกินได้แล้วก็หวา,านกินได้เมื่อยังติดดังล้กเกาหวานกินได้เพราะว่าสี่เป็นปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาเจ็บตึงเจ็บโต้นะเจ็บตึงเจ็บตนั่นคืออย่างเจ็บตึนเจ็บคือเจ็บอ๋อนะสะโพกเจ็บคนนี่แหละลูกก็ <laughs> <laughs> คือกินได้รับประทานได้นะ เราก็เป็นโรคกระหวานแกปวดแกเมื่อย mm. เป็นสม,มุนไพรพี่น้องพี่น้องถามมาว่ากล้องจก็กบ mm. าทไอ้กล้องละแปดร้อยห้าสิบบาทเนาะเป็นร้อยห้าสิบบาทถ้าซื้อสองกระปุกถ้าซื้อสองกระปุกนะพันหกแถมอีกกล้องหนึ่งพี่น้องก็ซื้อได้ไปสามกล้องเนาะสามกล้องพันหกพี่น้องถามมาซื้อได้ทังไหนเดี๋ยวน้องปิ้นสิเดี๋ยวน้องปิ้นสิไอ้ ทีมเบิดโฮไว้ปักหมุดทีมเบิดโฮไว้ปักหมุดทีมเบิดโฮไว้ให้พี่น,ออน,นอ้องได้กอมเหมตนเนาะขอบพ้นแทมแหงหมออะฝากฝา,ก,ากกับลุงกันอย่าลืมกดติดตามชอมา่องแม่ปิ่นน้องพีแอลด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์มาเป็นกำลังใจแม่ปิ่นนอกเดียวเนเด้อสวัสดีส